การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัส สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ และการประเมินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เก้า จุดเน้น ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นางโสภา ชนะบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดีคุรุราษฎร์บำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง การดำเนินงานตามข้อตกลง พี เอ ดำเนินงานตามข้อตกลง พี เอ ในรอบ หก เดือน หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบ Active Learning จี แพท ไฟว์ Step โดยครูและบุคลากรทุกคนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และนำลงสู่ห้องเรียน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามนโยบาย ระเบียบข้อปฏิบัติ ใช้กระบวนการนิเทศเป็นฐานในการบริหารงาน ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาตนเองหลากหลายรูปแบบ ได้แก่ พี แอล ซี การอบรมจากหน่วยงานอื่นและภายในสถานศึกษา สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สถานศึกษาให้การบริการแก่ชุมชน ให้ความร่วมมือกับชุมชน และชุมชนให้การสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน เช่นร่วมกิจกรรมบุญประเพณีต่างๆของชุมชน กิจกรรมพัฒนาชุมชน ร่วมกิจกรรมกีฬา องค์การบริหารส่วนตำบลหันนางาม โรงเรียนได้รับบริจาคทุนการศึกษา และได้รับการสนับสนุนกิจกรรมกีฬา จุดเน้นที่หนึ่ง นักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง ฮู้จักความทุกคน โรงเรียนดำเนินกิจกรรมฮู้จักความ โดยในแต่ละกิจกรรมจะมีครูที่รับผิดชอบ เพื่อขับเคลื่อนให้กิจกรรมต่างๆ บรรลุตามวัตถุประสงค์ เช่น กิจกรรมดูแลเขตรักษาความสะอาด โดยนักเรียนทุกคนจะมีเขตรับผิดชอบของแต่ละห้อง ที่ชัดเจนเป็นของตนเอง และดูแลความสะอาดทุกวันในตอนเช้า กิจกรรมคืนสิ่งของ เป็นกิจกรรมปลูกฝังให้นักเรียนไม่หยิบเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง หรือหากพบสิ่งของหรือเงินที่หาย นักเรียนจะนำมาให้ครูเวรประจำวัน เพื่อประกาศตามหาเจ้าของ กิจกรรมยิ้มง่ายไหว้สวย รวยภาษาวาจาไพเราะ โดยครูประจำชั้น ประจำวิชาทุกคน รับทราบนโยบายช่วยกันฝึกฝน โดยใช้เวลาในคาบโฮมรูม ที่ไม่ใช่คาบเรียนอย่างต่อเนื่อง จุดเน้นที่สอง นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ คิดเป็นทุกคน สาม อาร์ เอส แปด ซี โรงเรียนมีการนิเทศติดตามการเรียนการสอน ครูวิชาการ ครูทุกสายชั้น มีการ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยเดือนละสองครั้ง มีกิจกรรมสอนซ่อมเสริม ส่งผลต่อการประเมินวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และอังกฤษ นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ คิดเป็นทุกคน จุดเน้นที่สาม เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการสมวัยทั้งสี่ด้าน อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนมีครูปฐมวัยจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยจัดสภาพแวดล้อม มีมุมประสบการณ์ บูรณาการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเมินพัฒนาการนักเรียนทั้งสี่ด้าน ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา จุดเน้นที่สี่ การประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนมอบหมายครูผู้รับผิดชอบ การประกันคุณภาพภายใน กำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ตรวจสอบและประเมินผลคุณภาพภายใน โดยครูทุกคนเป็นผู้ประเมินผ่าน เอส เอ อาร์ ครูผู้รับผิดชอบนำผลการประเมินภายในของปีการศึกษาก่อนหน้าเปรียบเทียบกับปีการศึกษาปัจจุบัน เพื่อพัฒนาปรับปรุงในปีการศึกษาต่อไป จุดเน้นที่ห้า การประกันโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนส่งเสริมความสามารถพิเศษของนักเรียน โดยผ่านกิจกรรมชุมนุม ให้นักเรียนเลือกตามความสามารถและความสนใจของตนเอง ส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์ เข้าสอบแข่งขันในระดับนานาชาติ ด้านวิทยาศาสตร์ เข้าศึกษาต่อโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย และศึกษาต่อห้องเรียนพิเศษที่มีความประสงค์ที่จะเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง อีกทั้งยังส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถด้านกีฬา โดยการประสานงานกับโรงเรียนกุดเชียงมี อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ความสามารถพิเศษ ด้านกีฬาก้าวหน้าสู่ระดับทีมชาติ จุดเน้นที่ หก การพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วย Active Learning โรงเรียนจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ การบริหารหลักสูตร และงานวิชาการ โดยมีโครงการพัฒนาหลักสูตร บรรจุลงในแผนปฏิบัติการประจำปี อีกทั้งส่งเสริมให้ครูทุกคนเข้ารับการอบรม การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้มีการส่งแผนการสอนในรูปแบบ Active Learning ล่วงหน้าเป็นประจำในทุกๆวันที่ ห้า ของเดือน ก่อนการจัดการเรียนการสอน จุดเน้นที่ เจ็ด การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น ที โอ เน็ต และ พิซซ่า โรงเรียนมอบหมายจัดทำคำสั่งให้ครูผู้รับผิดชอบในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ โอ เน็ต เอ็น ที โดยจัดทำโครงการรองรับให้นักเรียนสมัครสอบ โอ เน็ต เอ็น ที ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าสอบ โอ เน็ต และ เอ็น ที ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดำเนินกิจกรรมโดยคณะครูผู้รับผิดชอบ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ โอ เน็ต ได้เตรียมความพร้อมนักเรียนช่วงเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันสอบ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ เอ็น ที โดยการมีการเตรียมความพร้อมนักเรียนตั้งแต่ต้นภาคเรียน มีงบประมาณโครงการสนับสนุน จุดเน้นที่ แปด การน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนน้อมนำศาสตร์พระราชาลงสู่ห้องเรียน โดยการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับนิเทศติดตาม การดำเนินงานทุกชั้นเรียน ครูทุกท่านส่งแผนการจัดการเรียนการสอน และบันทึกหลังสอนทุกเดือน กำหนดส่งภายในวันที่ ห้า ของทุกเดือน นักเรียนสามารถถอดบทเรียนได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จุดเน้นที่ เก้า การดำเนินการโครงการ Zero Waste School และการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารขยะในโรงเรียน โดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่น หนึ่ง กิจกรรมเขตรับผิดชอบความสะอาด สอง การจำกัดเวลาในการดื่มนม หน้าเสาธงตอนเช้าทุกวัน สาม กิจกรรมอาสาเก็บขยะตามทางขณะนักเรียนเดินทางก่อนกลับบ้าน